สวัสดีค่ะ วันนี้มีเทคนิคดีๆจะมาแนะนำนะคะ ในการเพิ่มยอดการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดของ Facebook กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากเพิ่มยอดการเข้าชม อยากเปิดการมองเห็นได้มากขึ้นค่ะ ดูเทคนิคนี้ตามมาได้เลยนะคะ วิธีการง่ายๆเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ คลิกลิงก์จากด้านล่างกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม พี ที เอช แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการเลย เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดค่ะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ หรือสามารถตรวจสอบบริการก่อนได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันไปได้ตรงนี้เลยนะคะ กดสมัครกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล ชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสผ่านนะคะ ก็ติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือสมัครผ่านลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เชื่อมต่อจากเมลได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ เคยล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับกันได้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันไปได้เลยตรงนี้นะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์แล้วนะคะ ด้านในสุดตรงนี้นะคะ ด้านในสุดตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ แพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ เลือกเป็น Facebook กันก่อนนะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดนะคะ มีถึง สี่ เซิร์ฟเวอร์ด้วยกันนะคะ ขอเลือกเป็น เอส หนึ่ง ด้านบนสุดตรงนี้แล้วกันนะคะ ในส่วนบริการด้านในเลือกเป็นนาทีกันไปได้เลยค่ะ ขอเลือกด้านบนสุดเช่นกันนะคะ สิบห้า นาทีค่ะ หนึ่งหกหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นคำอธิบายนะคะ ส่วนลิงก์ตัวนี้ค่ะ คัดลอกกันมาได้เลย เลือกวิดีโอไลฟ์สดที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ขอเลือกวิดีโอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ขอเลือกเป็นวิดีโอนี้แล้วกันค่ะ คัดลอกลิงก์แล้วนำไปวางกันได้เลย ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ เก้านะคะ นำลิงก์ไปวางกันได้เลย ในปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ใส่กันไปสัก หนึ่งร้อยเลย ใส่กันไปสัก ยี่สิบ ค่ะ ในราคา สอง บาทนะคะ กดส่งกันไปเลยค่ะ ในตอนนี้นะคะ ทางระบบเด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ เราก็นั่งรอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งนะคะ ย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อนได้นะคะ แถบด้านนี้ทั้งหมดจะเป็นแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อนะคะ ก็จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดเลยที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ในทุกๆออเดอร์ก็จะอยู่หน้านี้นะคะ สถานะตอนนี้ก็รอทางระบบเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ เข้ามาสู่ช่องทางการเติมเงินกันแล้วนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง ห้า ช่องทางกันเลย ตัวแรกเลยจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ได้รับโบนัส สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยค่ะ อังเปา Wallet ตัวนี้นะคะ ชิวเพย์ตัวนี้ด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกด้วยกันก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย คริปโตตัวนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดโอนเงินจากต่างประเทศนะคะ ตัวนี้ง่ายดายที่สุดเลยค่ะ และมี True Money Wallet ด้วยนะคะ ไปดูหน้าบริการกันนะคะ บริการของเว็บไซต์ตรงนี้ทุกๆบริการเลยค่ะ และทุกๆแพลตฟอร์มก็จะอยู่หน้านี้เลย สามารถดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงรูปดวงตาตรงนี้ได้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ และสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกัน แนะนำเพิ่มตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการนี้นะคะ กดลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนๆนะคะ เราจะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ ส่วนช่วยเหลือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ขึ้นช้าสักนิดนึง สามารถนำเลขออเดอร์นะคะ จากประวัติการสั่งซื้อมาวางกันตรงนี้ได้เลย มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ สามารถนำรูปมาวางกันได้ตรงนี้เลยค่ะ หรือจะสะดวกรวดเร็วก็คลิกตรงนี้เลยนะคะ เข้าไลน์เพื่อติดต่อกับทางแอดมินได้โดยตรงเลยนะคะ ช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาแล้ว อยากรู้ยอดเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะบางส่วนหรือยกเลิกนะคะ ก็สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้รองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลย สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ และมีบริการเช่าเว็บด้วย สามารถอ่านรายละเอียดกันได้เลยค่ะ จากการสั่งซื้อไปสักระยะหนึ่งนะคะ ทางยอดได้ค่อยๆเพิ่มขึ้นกันมาแล้วค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการนี้ กดผ่านลิงก์กันไปได้เลยค่ะ